สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ค่ะ เจอกับแทททูเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการเทรดเนาะจากที่เราเห็นโครงสร้างของทองคำนะคะ จริงๆแทททูมองว่ามันยังไม่ได้ขยับไปทางไหนมากมายนะคะ แล้วก็ ถามว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไหมแททูมองว่ามันยังมีโอกาสอยู่นะคะ เพราะว่าด้วย pattern ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเนี่ยโอกาสที่มันจะมีการปรับตัวขึ้นก็น่าจะมีนะแล้วก็แท่งนี้แท่งล่าสุดเนี่ยใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาชนะแท่งก่อนหน้าเนี่ยโอกาสที่มันจะทำการดีดขึ้นไปที่ประมาณ 3395 ก็จะมีนะคะ เพราะว่าตามโครงสร้างตรงนี้เลยนะคะเนี่ย low ยกขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ high ยกขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้จริงๆแผนมันก็คล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะคะ แต่ว่าโครงสร้างช่วงนี้มันอาจจะขยายไปหน่อยนะคะ อาจจะเลื่อนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ ไม่ได้อาจจะมีช่วงประมาณสักช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวรอดู volume กันอีกทีว่ามันมีโอกาสที่จะแรลลี่ขึ้นไปได้หรือเปล่า หรือมี volume เข้ามาหรือเปล่าในฝั่ง buy นะคะอ่ะวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าณจุดเนี้ยก็น่าจะยังเข้าได้อยู่ถ้ามันเปลี่ยนแท่งเนาะก็อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็อีกประมาณจะครึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวมานั่งรอดูกันว่ามีโอกาสที่มันจะ ขึ้นมาถึงบริเวณนี้หรือเปล่าอ่ะถ้าทูให้เป็นโซนรับต้านไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือบริเวณเนี้ย นะคะก็คือมันเป็นจุด บล็อกบริเวณ 2 อันนี้พอดีเลยนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ มีนัยสำคัญเหมือนกันนะคะ ใครอาจจะตีเป็นโซนตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ สวิงในกรอบนี้เช่นเคยก็คือในกรอบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาลงมาได้นะ แต่ถ้าลงมาไม่ได้นะคะอ่ะเอาชุดนี้ก่อนละกันในกรอบนะคะ ชุดนี้ในกรอบนะ แต่ถ้าเขายังไม่เบรกขึ้นไปนะคะโอ้ยขออภัยแต่ถ้าในกรณีที่เขายังไม่เบรกขึ้นไปเนี่ยถ้าทูมองว่ามันก็ยังจะเล่นรอบในกรอบอยู่ นะ ก็คือในกรอบอย่างนี้อยู่นะคะ ก็เชิดขึ้นไปเรื่อย แต่ถ้ามันเชิดรอบเนี้ย ถ้ามันลงมาแล้วมันเชิดขึ้นไปรอบเนี้ยนะคะถ้าดูแล้วถ้ามัน drop ลงมาแล้วไม่ผ่านบริเวณโซนนี้นะ โอกาสที่มันจะ take ขึ้นไปอ่ะมันก็จะมี นะภาพมองประมาณนี้ก่อนนะคะ loop ประมาณนี้ไม่แน่ว่า loop นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นแค่ loop ตรงนี้แล้วไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามัน drop มาแรงๆจริงๆนะ ก็เรามาหาดักด้านล่างก็คือบริเวณโซนนี้นะคะนี่อีกโซนหนึ่งก็คือบริเวณโซนนี้ แต่ให้ทูมองว่ามันลงมา test รอบหนึ่งแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวรอดูแท่งนี้นะคะ1ชั่วโมงเนี่ยว่าถ้าเปลี่ยนแท่งแล้วยังอยู่ในกรอบนี้อยู่อ่ะเราก็สามารถเล่นรอบในกรอบนี้ได้ แต่ถ้า เขามีโอกาสที่จะ break out ด้านบนได้หรือ 95 เนี่ยนะ ถ้าทูก็คิดว่ามีโอกาสที่จะแรลลี่ไปต่อนะคะ ภาพเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ แต่ว่าอาจจะต้องหาจุดเล่นแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้ามัน drop ลงจริงๆนะ ถ้ามัน drop ลงจริงๆ เราก็หา บล็อก demand supply ในการเล่นต่อก็คือบริเวณบล็อกนี้นะคะ ก็จะเป็นบล็อก เล็กๆบริเวณนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าตามโครงสร้างเทรนจริงๆอ่ะถ้าเทรนใหญ่ๆจริงๆนะคะถ้าไปดูสัก4 ชั่วโมงอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าโครงสร้างมันอ่ะค่อนข้างจะชัดเจนมากว่ามันเป็น pattern หนึ่งที่ เกิดเป็น high ที่เสมอกันแต่ว่า low มันยกขึ้นนะคะโอกาสที่มันจะวิ่งกลับไปบริเวณเนี้ยถ้าทูว่ามันยังมีอยู่ นะเห็นไหมคะว่ามันขยับไปเรื่อยๆว่ามันยังมีอยู่แล้วก็ มีโอกาสที่จะ take ขึ้นไปที่บริเวณ high เดิมด้วยนะอันนี้คือการคาดการณ์นะคะแต่อย่างใดเนี่ยก็ต้องดูหน้างานกันอีกที ถ้าทูเนี่ยถ้ามองเล่นจากรอบใหญ่รอบใหญ่ๆเลยนะอย่างเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันเป็น sideway โอกาสที่มันจะกลับมาตรงนี้มันจะมีนะคือถ้าเรามองรอบใหญ่ได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาหารอบเล็กๆในการเล่นก็คือ time frame เล็กๆอย่างเช่น1 ชั่วโมงลงไปอย่างเงี้ยในการที่จะหาจุดเข้าในกรอบใหญ่ๆนี้นะคะทำไมถึงคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้ ก็ตามภาพใหญ่เลยนะคะแต่ภาพเล็กอ่ะมันค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็อาจจะมีเทรนซ้อนไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว มารอดูแท่งนี้อีกทีนะ ว่ามันจะปิด นะคะจะปิดเนี่ยเหนือบริเวณแท่งก่อนหน้าที่มันมีการ drop ลงมาหรือเปล่านะคะมันก็จะเป็น engulfing นะคะแต่ทีนี้นะช่วงนี้ก็อาจจะต้องรอก่อนเพราะ volume ยังไม่มานะคะโอเควันนี้ประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามแทททูนะคะแล้วก็ฝาก subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แทททูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย